สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว TFR นะครับ ตัวนี้ปี 93 นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แปลงกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย แต่งซิ่งครับผมนะ รีวิวตอนฝนตกเลยฮะ ไวๆหน่อยเลย เทอร์โบ IHI นะฮะ อินเตอร์หน้านะฮะ ปั้ม12มิล หัวฉีด5รูโตนะครับ เฟืองท้ายตัวนี้เฟืองท้าย 3.5 แล้วนะครับ มีระบบปั้มติ๊กนะครับ ปั้มติ๊กถัง A ครบนะครับ ถังดักน้ำซิ่งนะครับ พัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำมีเนียมครบนะครับ ตัวนี้นี่อินเตอร์หน้าหล่อๆทรงหล่อๆเลยนะฮะ นะทรงหล่อๆเลย นี่ สีสวยรอบคันนะครับผม สีสวยรอบคัน ติ๊กเกอร์หายากยังอยู่นะครับติ๊กเกอร์หายากยังอยู่ สีสวยรอบคันกระจกไฟฟ้านะครับรถขับดีครับผม ย้ายแบตไว้ข้างหลังครับ นะฮะ ค้ำสวยๆครับผมฝาท้ายสวยๆ ไฟท้ายซิ่งครับ โช้คเป็นปรับระดับนะครับผม โช้คปรับระดับ ล้อล้นนิดๆครับผม นะฮะ เครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายเลย เนียนๆครับผมยังไงสนใจติดต่อได้ครับขอบคุณครับ